สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิป PVP ของตัวละครใหม่เฮลจังนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น PVP ในโหมดสามัญครับสำหรับโหมดชั้นสูงเนี่ยต้องรอก่อนเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังปั้นของให้น้องไม่เสร็จนะครับ โดยโหมดสามัญทีมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลย จะมีน้องเฮลนะครับลุงเทียเฟย่าซัมเมอร์นะครับสำหรับเฟย่าซัมเมอร์เนี่ยต้องบอกว่า หลังจากเปิด Gacha ครั้งล่าสุดนะเพื่อนๆคือผมได้มาอีก สาม ตัวนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเฟย่าของผมก็ ulti ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลยต้องเอาเฟย่ามาลงทีมหน่อยนะ แล้วก็ตัว support ตำแหน่งที่ สี่ นะครับ ตัวละครที่โหดที่สุดในการ support ของทีม comp ไม่ระบุเนี่ยก็คือนานาชินั่นเองนะครับสำหรับทีมเรานะครับจะเป็นทีม comp เผ่าไม่ระบุผสมกับ RAGNAROK นะครับ โดยราชินีเฮลเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละครลูกผสมระหว่าง RAGNAROK แล้วก็เทพนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งความสามารถของเฮลที่น่าสนใจนะครับแน่นอนอยู่ที่เอกลักษณ์เลยครับ ชี้นำความเจ็บปวดนะครับ โดยเฮลจะสามารถมอบเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดแก่ศัตรูเป็นระยะเวลา สอง turn ตามจำนวนพวกพ้องที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูนะครับ หรือการใช้ skill ของตัวเธอเอง ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะต้นตอความเจ็บปวดด้วยนะครับ และเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดอันนี้ มันจะสามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของตัวน้องเฮลเองได้ สามเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดที่ศัตรูติด หนึ่ง อันนะครับ โดยค่าสูงสุดที่สามารถเพิ่มให้กับตัวน้องเฮลได้เนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือว่า แปด debuff ด้วยกันนะ นอกจากนี้นะครับยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีของตัวเธอเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนได้อีกด้วยนะครับสำหรับพวกพ้องที่กำหนดนะครับก็คือตัวละครที่มีอัตลักษณ์RAGNAROKกับเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับ นอกจากนี้ต้นตอความเจ็บปวดเนี่ยยังสามารถทำให้ศัตรูที่มี debuff อันนี้นะครับได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อจบ turn จะโดน damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยครับ ซึ่งไอความสามารถต้นตออันนี้เนี่ยมันสามารถ stack หรือว่าทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ครั้งด้วยกันนะและอีกหนึ่ง skill active หรือว่า skill ใช้งานที่โดดเด่นไม่แพ้เอกลักษณ์นะครับ ก็คือท่า debuff ของเธอเลยครับ Ripping Day นะครับ จะสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ได้นะครับ พร้อมกับลดอัตรา Critical กับ Damage Critical ของศัตรูถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเวลานานถึง สอง turn เลยนะครับ ซึ่ง debuff ลดอัตรา cri กับ Damage cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากๆนะสำหรับการ์ด debuff ขั้นหนึ่งนะเพื่อนๆ และยิ่งขั้นสูงขึ้นนะครับ ความสามารถของ debuff ก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับ สีเงินจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สีทองจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ และที่เด็ดสุดท้ายของน้องเฮลจังนะครับก็คือท่าไม้ตายเพื่อนๆ เพราะความสามารถไม้ตายเนี่ยจะทำให้น้องเฮลนะครับเป็นตัวละครที่ ตายยากมากๆนะโดยเมื่อน้องเฮลเข้าร่วมต่อสู้นะครับอัศวินพวกพ้องอัตลักษณ์ Ragnarok หรือเผ่าพันธุ์ไม่ระบุเสียชีวิตน้องเฮลเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ผู้นำทางอมตะให้กับตนเองหนึ่งอันครับโดยเอฟเฟกต์ผู้นำทางอมตะนี้นะครับถ้าเฮลเสียชีวิตนะครับเขาจะไม่ตายเพื่อนๆจะสามารถคืนชีพกลับมาด้วยพลังชีวิตหนึ่งนะครับแล้วก็สูญเสีย buff ผู้นำทางอมตะอันนี้ไปแทนนะครับแต่แน่นอนว่าต้องแลกมากับการลดเกจท่าไม้ตายของตัวเองทั้งหมดด้วยนะครับก็ถ้าไม่ลดเกจท่าไม้ตายเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่โกงมากนะและสิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือถ้าเสียชีวิตจากเอฟเฟกต์สะท้อนการคืนชีพเนี่ยจะไร้ผลนะครับสำหรับความสามารถอันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความสามารถที่ขั้นหนึ่งนะเพื่อนๆคือถ้ายิ่งปลดขั้นสูงได้นะครับมันจะยิ่งโหดขึ้นด้วยนะโดยที่ขั้นสี่ขึ้นไปครับเราจะสามารถเก็บ stack ของผู้นำทางอมตะนะครับได้สูงสุดสองอันนะคือจากเดิมเนี่ยเก็บได้แค่อันเดียวนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายที่เลเวลหกนะครับจะเก็บได้ถึงสามอันเลยเพื่อนๆก็หลังจากที่เรารู้ความสามารถจุดเด่นของน้องเฮลแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองทีมนี้เลยครับสำหรับทีมนี้เนี่ยผมขอจัดเต็มสักหน่อยแล้วกันเพราะเป็นครั้งแรกที่ใช้น้องนะครับก็อาหารที่กินเนี่ยผมจะกินเป็นอาหารหลบหลีกนะเพราะว่า stat ของเรานะครับบอกเลยว่า stat ค่อนข้างสูงเพื่อนๆเพราะตัวละครเฮลเนี่ยเป็นตัวละคร festival นะครับค่า stat พื้นฐานเนี่ยมันสูงกว่าตัวละครทั่วไปอยู่แล้วนะโอเคก็น่าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคทีมแรกที่เจอนะครับเรามาเจอทีมราชาเทพอสูรกับลอร์ดเวนนะเพื่อนๆ ก็มา รอบแรกผมควรตบเลยไหมหรือยังไม่ควรผม debuff ไปก่อนแล้วกัน debuff เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ เออเดี๋ยวผมใช้ของเฟย่าก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะแล้วก็รวมการ์ดไว้ครับ โอเคไม่ได้กินหลบมานะครับ
終わりよ。
โอ้โหแรงอยู่นะถ้าน้องเฮลนะครับแล้วก็ติด debuff ศัตรูไว้นะครับ อ๋อใช่แล้วก็ skill แรกของเฮลเนี่ยคือจะโจมตีแรงขึ้นตามเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดที่เป้าหมายมีด้วยนะ เออหวดเข้ามา เรา mark ลอตเวนอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่แรงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเทีย เลื่อนไม่ลดเลย มาผมว่าน่าจะเก็บได้แหละ ไปเราแค่ต้องการความรุนแรงเพื่อนๆเพราะเราจะเก็บราชาเทพอสูรตานี้เลยครับ ผมว่าตายนะไปลุยเลย โอเคครับ เรียบร้อยไหม
永遠の安息を。
เรียบร้อยนะครับราชาเทพอสูรนะ ก็ไปเลยลุงเทีย โอเค ก็สำหรับทีมคอไม่ระบุตอนนี้เป็นอะไรที่โหดมากๆนะเพราะตัวละคร Ragnarok ส่วนมากที่โหดๆเนี่ยเป็นไม่ระบุด้วยนะ ก็มาไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีม โอ้โหนี่มันพี่น้องนี่ว่าพี่น้องคู่นี้ เอาจริงน่ากลัวลุงเทียมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผม debuff ไปก่อนนะครับแล้วก็ควรโจมตีไปเลยไหมยังไม่ต้องแล้วกันเดี๋ยวผมเก็บไว้ตาหน้านะ <laughs> เดี๋ยวโอเค ยังไม่ได้ตีเลย ก็มาราชาเทพอสูรนะครับมากับจันโดราด้วยนะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราใช้หนึ่งใบก่อนนะครับเช็คก่อนว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะ แล้วก็ ผมควรหวดจันโดล่าเลยไหม ผมว่าหวดไปเลยได้นะจันโดล่าจัดไป โอเคกินหลบมานะครับสวยเลยแบบนี้ อ่ะ mark ไป จันโดล่าตายไหมเรียบร้อยครับสวยงาม ตาต่อไปเนี่ยต้องเก็บราชาให้ได้เพื่อนๆถ้าเก็บได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ โอเค หลบหลีกนะครับ เหลืออีกสองฮิต เออไม่คีนะไม่คี ไม่คีสักดอก มาตาเราแล้วเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผม เอาไงดี ผมว่าหวดเลยดีกว่านะหวดหนึ่งนะครับ หวดสอง แล้วก็หวดสามครับไป น่าจะเก็บได้หมด โอเคหวดหนึ่งนะครับหวดสอง เรียบร้อยราชาลาก่อนแล้วก็หวดสามครับ โอเคศัตรูยอมครับ ก็มาตาสุดท้ายครับ ราชาเทพอสูรอีกแล้วนะเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับเราต้องเช็คก่อนนะว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะครับใช้เฟย่าครับแล้วก็ debuff แล้วก็อีกใบเนี่ย ควรหวดเลยไหมจริงๆหวดเลยได้นะแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ย เออผมใช้เฟย่าอีกใบก็ได้ โอเคไม่มีหลบนะครับ ถ้างั้นน่าจะสบายแล้วตอนนี้ เรียบร้อยครับเอสซ่า ก็ตัวที่โดนเฟย่า mark เนี่ยคือลอตเวนนะเพื่อนๆเอาจริงคือเฟย่าคู่กับเทียเนี่ยเป็นอะไรที่โหดมากครับเพราะว่าลุงเทียเนี่ยมันไม่ต้องรับ damage คนเดียวเยอะนะมีเฟย่ามันช่วยแบกอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวข้างหลังเขาใส่ป่ามาด้วยเนี่ย เออขอลุงเทียนเน้นๆหน่อย แรงได้แค่นี้เหรอราชา <laughs> แรงได้แค่นี้ใช่ไหม มา เรา debuff ไปครับแล้วก็ เฟรนะครับแล้วก็หวดไปเลย น่าจะเก็บได้
終わりよ。
โอเคเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเถอะ เรียบร้อยครับ
永遠の安息よ。
เหลือของใหญ่ทั้งสองนะครับ โอเค เดรนโซ
これはどう？
ปิดเกมครับ เรียบร้อย
常に隣にある。
โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ comp ไม่ระบุ Ragnarok ของน้องเฮลจังนะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่มีเซตนี้นะครับเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูกันได้นะเพราะทีมนี้ไม่ว่าจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังนะครับมันค่อนข้างเจอได้หมดนะครับเพราะว่า turn แรกเนี่ยเรามีตัวละครที่สามารถยั่วยุฝ่ายตรงข้ามได้ถึงสองตัวทั้งลุงเทียแล้วก็น้องเฟย่าด้วยนะครับที่สำคัญเฮลจังเนี่ยเป็นตัวละคร debuff ที่โคตรโคตรแรงนะครับคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วนะสำหรับเฮลเนี่ยไม่มีตาไหนที่ผมใช้ ulti สักตานะแค่โจมตีธรรมดาเนี่ยก็สามารถเก็บศัตรูได้หมดแล้วนะครับดังนั้นใครที่เปิดมา ulti ไม่เยอะนะครับทีมนี้เนี่ยค่อนข้าง recommend เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกด like subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る。